ไปเยอะกว่าเดิมอีก
นะครับ แพแบกิวเรา
ภารกิจไม่สำเร็จ
จบภารกิจ ขนสัมภาระแล้วนะ ตอนนี้เรามาเกาะแพแบกิวแล้วก็ ล่องไปตามน้ำครับเพื่อนๆ <laughs> มากับพี่หมูนะครับ พี่หมูซิงก้า พี่หมูแห่งซิงก้านะครับ
หมดแล้ว
มา
หมดสภาพละ
อันนี้เราล่องแพแบกิวมาแล้วครับ ก็เป็นการจบภารกิจของการฝึกลาซูนะแล้วก็ทำอะไรที่แบบชิวๆบ้าง ล่องมา ขำๆบ้างนะครับ ภารกิจก็ได้จบลงไปแล้วนะฮะวันนี้ก็ น่าจะเป็นวันที่ ปิดการฝึกนะพี่หมู
ครับ
ก็จะมี mini meeting ใช่ไหม ตอนเย็นๆ <laughs> ตอนนี้นะว่ามีเครื่องดื่มมาแช่รอเราอยู่แล้วนะครับพอขึ้นไปถึงนี้ จะล่อสัก 2-3 กระป๋องให้ชุ่มฉ่ำไปเลย <laughs> แต่ว่าตอนนี้เรายัง ติดอยู่ในคลองน้ำนี่อยู่เลย
น่าจะอีกประมาณเกือบ2 กิโล
ประมาณอีกเท่าไหร่นะ
กิโลกว่า
กิโลกว่าๆในแผนที่นะ
ครับ
ในพื้นที่จริงเราก็ต้องซิกแซกหน่อย โอ้
โอ้พระเจ้า
ก็จะไหลไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวต่อไปนี้น้ำก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สงสารในพวกที่อยู่ฐานบน สงสารบ๊อบบี้ลาวทีนี้ ต้องมา เข็นเรือลากเรือแบบนี้อยู่ ต้องขึ้นลงขึ้นลงซื้อของ อาทิตย์หนึ่งก็ 2-3 ครั้งอยู่นะ เปลี่ยนโหลดนะจะเปลี่ยนโหลดนะจะซื้อของ เดินไปกิวชนอะไร
เอ้าต่อไป
ติดต่อ
โอ้ยจะต่อละ
แพแบกิวของเราติดต่อแล้วเอา
โอ้ยโอ้ย โอ้ยไปกิ้ว
ติดตรงไหน
โอ้ไม่พระเจ้า
โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าตอนนี้มีอะไรอยู่ใต้เรือ
โอ้ย
มีอะไรอยู่ใต้แพเรานะโอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
โอ้พระเจ้า
โอ้โอ้ยโอ้ยมันเสียบพุงผมเข้าแล้ว
โอ้ไม่นะ จอน
โอ้ไม่นะ รอผมด้วยสิโอ้
โอ้
<laughs> โอ้ตรงนี้ลึก
เร็ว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 โอ้พระเจ้าโอ้
<laughs> โอ้แพไปนู่นแล้ว
ย
โอ้
เร็วเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยมันอยู่ โอ้มันทำแรงจริงๆมันติดเทอร์โบเลยอ่ะโอ้ยยังไม่อยู่แล้วโอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ไปเร็วมากเลยอ่ะ
เรือตรงนี้น้ำแรง
โอ้ ส่วนแก้มะละกา
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้น้ำแรงอยู่5-6 เมตรเลย
โอ้ตรงนี้น้ำลึกมาก
โอ้น้ำวน
เจ๋วเลย จะล่องไปเรื่อยๆ ตรงนี้โดนน้ำเซาะไป โอ้ ผมไม่เคยทำอะไรที่มัน
โอ้ย
สนุกนานแบบนี้มาก่อนเลย <laughs> ล่องแพผมคิดจะทำ ลงในช่องผมนะทำแพแล้วก็ล่องมาตามคลองฮาลา คือทำแพข้างบน แต่เดี๋ยวค่อยมาดูกันในคลิปต่อไปแต่ว่าตอนนี้เอาล่องแพขอนไม้นี่ก่อน แพแบกิวนี่ก่อน <laughs> สุดยอดเลย แล้วเราก็จะล่องไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ยอุ้ย ผมเหยียบโดนปลา อะไรไม่รู้ เมื่อกี้นะผมเดินบนน้ำนี่นะเดินข้างบนบนฝั่งนี่นะครับเดินมา ไอ้หลุมปลานิลเต็มเลย เป็นร้อยๆหลุมเป็นพันหลุมเลย ตรงนี้เป็นบางปลานิลนะปลานิลเยอะมากตอนที่น้ำขึ้น คาดว่ามันน่าจะลงไปที่คลองน้ำนู่นแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าน้ำตื้นหมด คลองน้ำ ซอกน้ำน่าจะอยู่ตรงฝั่งขวาครับ เราจะมาฝั่งขวากัน โอเคโอเคโอเคมา น้ำตื้นแล้ว
โอ้เชื่อชาติเดิม
ตรงนี้เป็นพื้นแข็งนะน้ำมันซอกไม่ได้ ทั้งสายกระสุน ทั้งกระสุนทั้งปืน จุ่มน้ำเปียกหมดแล้ว กลับไปนี่ค่อยไป ทำความสะอาด ไป ถ้าเราเดินนี้น่าจะเหนื่อยอ่ะเพราะโคลนมันลึก เลยหัวเข่านะครับโคลน จุ่ม เหยียบเท้าลงไปนี่จะเลยหัวเข่าเลยถ้าเราเวลาเราเดินน่าจะแบบ เหมือนเดินในป่าชายเลนอะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย มันสุดยอดมาก โอเคไป
อืม อืม ชีวิต
เขื่อนบางลางป่าฮาลานี่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะ เราไปเดินป่าเนี่ย ที่พานักเรียนไปเดินเที่ยวเนี่ยผมได้เจอ รอยตีน รอยประทับตีนของเสือโคร่งด้วย สวยงามเลย น่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ได้เจอกับ ซากกวางด้วยซากกวางที่ถูกเสือโคร่งกินแล้วก็ยังมีเขาอยู่ นะ แต่มันกินน่าจะกินเป็นปีแล้วแหละมันจนหัวมันกระโหลกมันเกือบจะแยกออกจากกันแล้วนะครับแต่เขายังติดอยู่เป็นกวางผู้ น่าจะตัวใหญ่สัก100 กว่าโลได้ แล้วก็เจอหมูป่า ซากหมูป่าที่โดนเสือโคร่งกินนะ ตรงนั้นที่เราไปเจอรอยตีนมันเดินไปเดินมาตรงนั้นน่าจะเป็นถิ่นที่มันอาศัยอยู่นะพี่หมูนะ เพราะเราเจอรอยที่มันกินด้วยซากที่มันกินทิ้งไว้นะ แต่ก็เน่าแล้วแหละ มันคงไม่กลับมากินอีก ซากหมูป่า ร่องน้ำน่าจะอยู่ฝั่งนู้นครับ
ตรงไหนซ้ายขวา
ขวา
โอ้มีกระดูก
ไปครับ
ไปเยอะอยู่นะเนี่ย ต้นแดงก็เยอะเลย
เราก็ค่อยๆไหลไปกับน้ำนี่นะ
ต้นแดงก็เยอะมาก
ดีแล้วไม่ต้องเดิน
ถ้าเดินโอ้โห
ถ้าเดินนี่ มันเป็นเลนโคลนเลนนะ เรา เดิน ลำบากมาก กระเป๋าเป้เราฝากแพไปแล้ว ฝากเรือไปแล้ว วันนี้แพแบกิวไม่มีภารกิจแล้ว เอาอาศัยแบกิวไหลไป มันยังไม่ถึงคลองน้ำอีกเหรอ ยังไม่ถึงร่องอีกเหรอ ลึกหรือยัง ลึกหรือยังพี่หมู
ยังเลย
ผมว่าร่องน้ำน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ซ้ายนะ ลองไปซ้ายดูไหม
ตอไม้ไงนั่นเลย โอ้ ตรงนี้ น้ำมันก็เชี่ยว ขวางเลยจะได้ไปเร็ว ขวางคลองไปเร็ว เนี่ยคือละต้องอยู่นี่
เจอร่องเลยใช่ไหม โอเคไป ไปแบกิว ก่อนที่เราจะทิ้งมันไปเราจะต้อง แกะเอาเชือกก่อน
มันทิ้งมันไม่ได้
โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไป ฝากกดติดตามช่องบอลไปตามเรื่องด้วย นะครับผม ตอนนี้มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง <laughs> มีประโยชน์บ้าง มาถ่ายทำคิดคอนเทนต์ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดู เป็นจริงจังบ้าง แล้วก็ จากที่ทำงาน จากที่ใช้ชีวิตจริงๆนะที่ทำงานก็มีบ้างนะครับปะปนกันไป นะไม่ต้องซีเรียสมากมาย นะครับ จะได้เห็นความเป็นอยู่เห็นวิถีชีวิต นะครับในแง่มุมที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหลายคนอาจจะ ติดตามสงสัยว่า ใช้ชีวิตกันยังไง ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย